สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เรามาทำคลิป Pick a Card นะคะ ในหัวข้อที่ว่า เร็วๆนี้ใครจะทักมาหาคุณ เดี๋ยวหาตัวเลือกก่อนว่าจะเอาอันไหนเป็นช้อยให้คุณเลือกดี เร็วๆนี้ใครจะทักมาหาคุณนะคะ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ อันนี้คลิปไม่ยาวนะ อ่ะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง และ กองที่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม ให้คุณเลือกพลังงานที่ เอ่อ มีแรงดึงดูดคุณมากที่สุดนะคะ น่าจะเลือกได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านไพ่สำหรับกองแรกนะคะ ว่าเร็วๆนี้ใครจะทักมาหาคุณนะคะ เราจะไปกันอย่างรวดเร็วนิดนึงนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ หรือใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ ทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้เลยนะคะ อ่ะ เริ่มเลยนะ ใครจะทักมาหาคุณ คนที่เคยพัฒนาความสัมพันธ์กันมาช่วงหนึ่งนะคะ เป็นคนนิ่งๆเงียบๆไม่ค่อยแสดงออกนะคะ เป็นคนที่เคยบล็อกกัน หรือเขาบล็อกคุณ หรือเป็นคนที่เคยมี เอ่อ ความวุ่นวาย มีการปิดใจ มีการ เอ่อ มีคนไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์นะคะ เป็นคนที่ มีฐานะดีนะคะ มีฐานะดี อาจจะเป็นที่คนที่ครอบครัวคุณรู้จักนะคะ หรือเพื่อนคุณรู้จัก หรือเป็นคนที่คุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะคะ บ้านใกล้เรือนเคียงนะคะ อ่ะ น่าจะเป็นคนคนนั้นได้นะคะ โดดเด่นมากๆเนี่ยเราเห็นเป็นธาตุดิน กันย์พฤษภมังกรนะคะ แล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู นะคะ เอ่อ เลขแปดนะคะ เลขห้า แล้วก็เลขสิบนะ อาจจะมีความเป็นผู้ใหญ่มากๆ หรืออายุแตกต่างจากคุณนะคะ ดูวุ่นวายนะคะ ก่อนหน้านี้คือคนรอบข้างอาจจะไม่เห็นด้วย ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะ ไม่เห็นด้วย อาจจะเป็นรักต่างวัยนะคะ หรืออาจจะเป็นแบบ คนรู้จักกันก็เลยไม่อยากให้มันเกิดความผิดพลาดนะคะ แต่ว่าคนคนนี้แหละนะคะ เขาจะทัก เขาจะติดต่อมาหาคุณนะคะ หรือ เอ่อ จะส่งข่าวข่าวมานะคะ จะไปต่อกันที่กองที่สองนะคะ เร็วๆนี้นะคะ ใครจะทัก ใครจะติดต่อมาหาคุณ ใช่หัวข้อนี้ไหม คือทำคลิปนี้ก็เบลอมาแล้วเหมือนกันนะคะ ว่าใช่ไหม อ่ะ กองที่สองนะคะ เราจะไปรวดเร็วกันนิดนึงนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ใครสนใจสมัครสมาชิกนะมี ห้าสิบ บาท แปดสิบ บาท และ หนึ่งร้อย บาทนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ชอบผจญภัยนะคะ ชอบความท้าทาย น่าจะเป็นคนใหม่ๆนะคะ เอ่อ แล้วคนคนนี้หรืออาจจะเป็นคนไม่น่าจะมีพลังงานเดียว อาจจะ เอ่อ มีสองพลังงานนะคะ อาจจะเป็นคนที่ เคยหยุดความสัมพันธ์กันไป เคยหันหลังให้กันนะคะ หรือเคยคุยกันนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ไม่ ไม่ได้ไป เอ่อ ไม่ได้คืบหน้า หรืออาจจะเป็นคนที่เคยรักกัน เคยชอบกัน หรืออยู่ในความสัมพันธ์ที่มีรักซ้อน มีตัวเลือกนะคะ ความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่มีสองพลังงานอย่างที่เราบอก อาจจะเป็นคนใหม่เลยหรือคนเก่านะคะ คนที่เคยปฏิเสธความรัก หรือตอนนั้นเขาหัวใจอาจจะไม่ว่าง หรือตอนนั้นคุณเองอาจจะไม่ว่างนะคะ แต่ตอนเนี้ย เขาอยากจะติดต่อหาคุณ อยากจะทักหาคุณ อยากจะสื่อสารถึงคุณ นะคะ ด้วยความที่คิดถึงหรืออยากจะเริ่มต้นใหม่ หรือว่าถ้าเป็นคนใหม่ๆเนี่ยนั่นแปลว่า เขาเองอาจจะไปเจอคุณแล้วถูกอกถูกใจนะคะ อืม แล้วก็เลยแบบอยากทำความรู้จักก็เป็นไปได้เช่นกัน อาจจะเป็นคนนะคะธาตุดินกันพฤษภมังกรหรือราศีเมถุนนะคะ เลขศูนย์เลขเจ็ดนะคะ เลขหกนะ ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมทักจองคิวดูดวงส่วนตัวนะคะ เราจะไปกันต่อที่ กองที่สาม กองที่สามค่ะ เร็วๆนี้ใครจะทักใครจะติดต่อมาหาคุณนะคะ มาดูกัน มาดูกัน คนที่เคยทิ้งคุณไป คนที่คุณเคยทิ้งเขา คนที่เคยปล่อยมือจากความสัมพันธ์ คนที่เคยทะเลาะกัน มีปัญหากันนะคะ เขาจะมาง้อคุณนะคะ คนที่เคยใจเย็นมากๆ นิ่งนะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่หรือผู้หลักผู้ใหญ่ของคุณ คนในครอบครัวนี่แหละ อาจจะติดต่อมา คนที่มีประเด็นกันแน่นอน ไม่ใช่คนใหม่นะคะ เป็นคนเก่า เคย เลิกลากันไป เคยความสัมพันธ์หยุดนิ่ง เคยทะเลาะกัน เคยงอน เคยไม่เข้าใจกัน เคยทำบุญร่วมกัน เคย เอ่อ ศึกษาธรรมะร่วมกัน หรือเป็นสายบุญร่วมกันนะคะ หรือผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ รู้จักกัน เป็นความสัมพันธ์ที่ ห่างกันไป ปล่อยมือกันไป ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างไปนะคะ ประมาณนั้น เอ่อ อาจจะเป็นคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกนะคะ เลขแปด ธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะ หรืออาจจะเป็นชาวราศีพฤษภนะคะ เลขห้า อาจจะมีคนกำลังอยากง้อคุณนะ ก็ขอให้คนที่คนนั้นเป็นคนที่อยู่ในใจคุณแล้วกันนะคะ เพื่อที่คุณจะได้เคลียร์ปัญหากัน นะคะ ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมนะคะ คุณสามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า เอ่อ หวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขนะคะ บ๊ายบายค่ะ